ค่ะมื้อนี้มาตามแม่ไพรัฐบาลไทยเพิ่นฝันว่าผีมาบอก644ตัวแดงจึ้งครึ่งเพิ่นว่า ออกอีหลีออก46ตรงๆ แม่นอีหลีแม่ไพงวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นฝันแบบเก่าอีกแล้ว คนผู้เก่าล่ะมาบอกเพิ่นว่า ได้ทั้งสามตัวทั้งสองตัวงวดนี้จะเป็นตัวใดลองไปติดตามความฝันแม่ไพได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับแม่ไพ่ครับ
จ้า
ค่ะ
สวัสดี
ป
สวัสดี
ค่ะ
าดแม่ไพ่ให้สุดยอดเลยฝันว่าได้หกซีซีตัวสีแดงนะครับ ออกอีหลีพี่น้องเอ้ยนะครับหกซีแขนแขนเนาะนะครับสำหรับเลขแม่ไพ่เนาะฝันมือสุดท้าย
จ้า
ค่ะ
อืม
มือสุดท้ายก่อนก่อนเลยพี่น้อง
ขอนขอน
ฝันว่าคนเขียนเลขไอ้ตัวแดงๆนี่แหละนะครับหาศูนย์ยังบอกเล่าอีกอยู่โอ้คนผู้เดียวซื้อเลขตัวเดียวมันบอกหลายทั้งมองเลย
หมองเดียวซ้ำไหม
หม้องเดียว
ผู้เดียวบอกซ้ำเนาะ
นะครับ อ้าวนะครับ FC เพื่อชมมันนะแม่ไพ่ว่าท่าน
ผู้เดียวบอกซ้ำไหมทั้งลาวทั้งไทย
เออก็อย่าลืมแม่ไพ่เด้อนะครับ FC คอมเมนต์มาให้ตามแม่ไพ่อยู่อืม
จ้า
FC ก็ว่าโอ้ยแม่ไพ่มันลืมว่าซั่นมันมาสุดท้ายหลายก็ซื้อแล้วก็บางทีนะ
บอกเพิ่นแน่ว่ามันมันเป็นจังซี่มาตลอดอยู่
ใน FC จอบมือสุดท้ายเนาะ
มันสุดท้ายเนาะ
จ้า เรามื้อสุดท้าย
มือสุดท้ายที่เพิ่นว่า
แต่ว่ามื้อวันพระสิเสี่ยงสิเสี่ยงเลขจังมื้อนี้ล่ะ
อ๋อได้มาแล้วสิเสียงก่อน
สิเสี่ยงกันเพราะว่ามันได้เมื่อคืนนี้
เออ แล้วก็ถ่ายทีนึงคือตอนสุดท้ายเรียกออกเนาะ
แม่น
พี่น้อง FC ติดตามแม่ไพ่ดีๆเนาะ
ค่ะ
หมอรวยสิพยายามตามมือสุดท้ายให้ได้เนาะ
ค่ะ
อืมต่อไปเนี่ยสิพยายามให้ถึงที่สุดให้บ่ได้อีหลีก็ก็ถือว่าวิสุทธิสัยเนาะ
ค่ะ
งวดว่างวดว่าเราถึงงานหอยก็มาเด้แต่ว่าอย่าไปอยู่
บ่อยู่ถือว่าหั่น
เอออย่าก็ถึก
10บาท
โอ้สิว่า
หมอรวยมาเฮียนเด้มาแล้วไม่ให้ไปอยู่กันแล้วบ่ได้กัน
บ่มา พุ่นเขาไปถามแต่งเขาไปถามเลขอยู่พุ่นก็ไปตั่ว
เด้อ
ไปถามแล้วก็เลยคุยกันเลยบ่ได้ทันมา
อืมหมอรวยมาเลยบ่พอกัน
อืมก็เลยบ่พ้อกันหมู่มาเพิ่นว่าหมารวยมาหาเด้เพิ่นว่า
ครับ เอาแม่ไพ่แม่นแล้วนะครับงวดนี้ก็ว่าได้เป็นตัวแล้วบ่ยาย
ได้เป็นตัวสามตัวพุ่นเด้
แม่คักตัววันน่ะ
โอ้แบบเก่านี่ตินี่
เอาให้ได้ตัวคักๆคือเก่าได้ยายงวดนี้เฮา
สามตัวแต่ว่าแต่ว่าสิเสี่ยง เขียนเขียนเขียนไว้แล้วเด้เขียนเขียนไว้แล้ว
เอาไปเสี่ยงก่อนเนาะ ครับเอายายบอกความฝันเลยบัดนี้
เว้าเว้าความฝันน่ะเขามาบอกอยู่เด้ มาบอกแต่ว่าบ่เห็นตนตัวได้ยินเสียง
ยินเสียงซิม
ได้ยินเสียงห้องมาใส่คือจั่งไปทุ่งนานี่ล่ะคือจั่งไปนานี่ล่ะห้องมาใส่ว่างวดนี้น่ะเอาเด้อ883พะนะมันสิออก388ซะบ่ว่า 883
เนี่ยก็ยาย
แปดแปดสาม
883กับอันเลขสองตัว53
เขาบอกจังซี่บ่
ว่าจั่งซี้
ทั้งบนทั้งล่างติ
ห้องใส่เด้
เอาเด้องวดนี้
53 883
แปดแปดสามติ
อืม
บอกสองอันนี้เลยเดี๋ยวยาย
แม่นแต่ว่ากลับเอานั่นล่ะ
ยายอยู่ใส่ในเขาห้องบอกน่ะ
เขาห้องบอกคือจั่งอยู่ทุ่งนานี่คือจั่งเขาไปนานี่ล่ะ
โอ้เพื่อ
หั้นบ่เห็นบ่เห็นตนโตได้ยินบอก เอิ้นบอก เสียงผู้ชายเสียงผู้ชายผู้เสียงใหญ่ๆคือคือเก่านั่นล่ะ
คิดว่าเป็นคนผู้เก่าแม่นบ่
คิดว่าแต่ว่าบ่เห็นตนโตจักไปอยู่ไสได้ยินแต่เสียง อืมคือจั่งข้อยไปนาเนี่ยความฝันเด้บ่แม่นนั่นเด้
อืม
ข้อยได้เขียนไว้อยู่น่ะข้อยเขียนไว้ซ้ำเดี๋ยวนี้
เพิ่นเขียนไว้ดีดีแม่ไพ่นำปฏิทินมันเนี่ยออกดีดีครับ
จ้ะเพิ่นย้านเพิ่นลืม
อืม
อ่านะครับ
เขียนไว้ซ้ำ
ฝันบ่ได้แม่
53ก็ยัง
ฝันเมื่อคืนนี่บ่
วันเมื่อคืนนี่ข้อยนี่แกล้งซ้ำข้อยนี่แกล้งเลยล่ะ
ในฝันนี่แม่ไพ่ฝันว่าไปหน้าบ่ไปจังซี่บ่
แม่น
คิดว่าเป็นผีหน้าผู้เก่าบ่
คิดว่าอยู่มันเสียงผู้ชายเสียงใหญ่ๆ
เสียงใหญ่ๆเนาะ
แม่น
เพิ่นฮ้องมาได้ก็ยาย
เพิ่นว่าอั่นเอาแหน่เด้อ883นั่นว่าจั่งซี้ข้อยเพิ่นเลยคิดว่าเลขมันสิออกตัวเก่าอั่นตัวอั่น388นั่นแหม
เออ แล้วบัดนี้หาถามมาไสยาย
อืม อัน53มันว่าอั่น53ก็เอาแหน่เด้อว่าจั่งซี้ล่ะเลขมันสิเด่นสามนำ
อืมวางซั่นเนาะ
เป็นสองตัว
อืมคือไอดี
เป็นคือว่าหั้นล่ะเห็นบ่เป็นคือว่าหั้นล่ะนั่นล่ะเพิ่นเพิ่นสิประทับตาตัวหนึ่งอยู่ไสดอกเพิ่นว่าแปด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 สามข้อยมาให้เมียขึ้นข้อยย้านมันออกตัวอั่นเลขข้อยแต่กี้แหมสามแปดแปดซุนั้นแหมตัวข้อยถูกแหม
ครับ เคยมีบ่เคยถือบ่ยาย
เอ้าก็เคยถือซุนั้นเดะ
ถามตัวตรงหรือสองตัว
สามตัวแหม
ถามตัวตรงเลย
สามสามแปดแปดตอนข้อยไปบ้านแกซุนั้นแหมื
อ มอ๋อบ่รู้เนาะ
ตอนข้อยไปกินงานบวชนั่นแหม
เออเออ
เจ้ารู้จักอยู่ตั่ว
เออเออโอ้อันแปดสามตัว
เออ จำได้แล้ว
แปดแปดแปด
อืมสามบ่แม่นสามแปดแปด
สามแปดแปดเล่นวะ
แม่น
อืมรู้สึกว่าแปดหลายๆตัวอยู่แล้ว
บ้านแกเขาไปบอกบ้านแกถูกเบิดบ้านนั่นเอ้าแห่ว่าซั่นโอ๊ย
แม่นแม่นแม่น
ข้อยจั่งเลี้ยงเบียร์ข้อยข้อยจั่งเป็นบ้า
เด้เบ้
ข้อยจะ
ย
ตั่ว
คักข้อยจะหาไปว่า
เขาแฮกให้อันเขาใส่อัน
ทั้งแห่ทั้งอั่นเอาเบียร์ให้กินบัดนี้จั่งมาออกฮอดวัดอะ
เออเออม่วนกบติบัด
ป๊าดโธ่ ม่วนกบถีบต่อค่ำจั่งมาฮอดเรือนแหมจะว่าสองทุ่มพู้นล่ะเว้ยเขายังมาส่ง
เด้ โอ้ยายไปงานบวชเนาะ
งานบวชหลาน
ก็เลยไปแห่น้ำเพิ่น
แม่น
แห่ไปถึงเลขม่วนแล้วเขาอีกเลยกินเบียร์คักว่าซั่น
แม่นฮอดเวลาเลขออก
ว่าคน
เลขออกตัวใดแล้วว่าสามแปดแปดมันแม่มึงนี่ข้อยคือให้หมู่เจ้าคักแท้บัดน้องข้อยเขียนไปแล้วไปซื้อก็บ่ได้บัดมันสวย
เอางวดนี้ก็
โอ๊ยแต่เสียดายหลาย
แตกคือเก่าเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ข้อยก็เลยคิดว่าสามแปดแปด
ค่ะ
เดี๋ยวแม่ให้เสียงวัดสินให้เนาะ
ไปย้าน
ค่ะ
พี่น้อง FC ก็ถ่ายทีหนึงเนาะ
เดี๋ยวถ้านั่นก่อน
ค่ะ
แต่ว่าที่แน่ๆนี่ได้มาแล้วเลขตัวคือเอา
นี่ล่ะนี่ล่ะ
งวดก่อนก็เต็มๆเลย
เต็มเต็ม
644วันนี้883เด้อนะครับ53เฮาตัดบ่แม่ตุ้ยตัดให้เพิ่นจักหน่อยซะเนาะ
ตัดแปดสามบ่
เออตัด83กับ88เท่านั้นละ
แปดสามกับแปดแปด
อืมก็กัน82เนี่ยล่ะ
สามแปดแปดสามมันกลับไม่เด้อผู้ใดก็ได้แม่นบ่บ่รวย
อืม แม่นตัวแม่นตัว
เพิ่นสิเอาตัวใดแปดสามติ
เออเดี๋ยวเพิ่นกลับเอา
แปดสองแปดแปด
ต้องกลับเอา
อืม เนาะ
แปดสองแปดแปด
แม่งคือเอา82นำ
แปดสองตัวเด้
แปดสองแปดแปดแปดสามให้เขาเจ้ากลับเอา
นี่แหม
เออแปดสองตัว
ติ
ทีนี้แปดไม่สองตัว
เพิ่นเอาแปดมีสองตัวเพิ่นก็เลยเอาใส่เป็น
กันในน้ำซื้อดอก
เป็น
กันดีนะคะจ้ะเนาะ
เป็นแปดแปด
ว่าเลย
เว้ยก็มารวยกันเลยเดี๋ยวมันเขาอีเดือนเนี่ย
เขาดีอีหลี
เออ
แทบทุกงวดจั่งใดจั่งอันอันดวง
คือกันด้วย
ดวงอัน ดวง FC นี่ต้อง FC รวยต้องเข้ากับข่อยอีหลีเดะเวลาข่อยฝันยามใด
อืมเขา
เพิ่นอั่นเพิ่ น
F FC รวยต้องมามาประจำเลยแหม
เพิ่นตัดเลขเก่งเนาะ
อีหลีบ่ท่อมจังหวะฝันนี่แหม
ครับโอ
อันนี้ก็เงิด้คือกัน
แปลกดีเนาะยายเนาะ
เงิด
แปลก
ปานมีคนกระซิบเด้
บัดบัดนนทยามาบ่ทันได้ฝันเดะ
เอ้
เออ
นี่โหฝัน
เอ้ยดวงบ่สมพงษ์
จังไดดอก
คันคันคันข่อยฝันแล้วประเทศอันหน้า FC รวยมาแหม
เอ้ยคือเห็นหน้าแม่ไพ่อำลำอำลำคือคือคิ้วเขาคิ้วป้นนี่ไหม
มันก็เงิด ข้อยก็เงิดคือกันแปลกประหลาดว่ะ
เออ
มาทันแต่ข่อยฝันสิสุเที่ยอีหลีเดะ
นะครับ เออแม่นเนาะ
อืม
ว่าสิมาแต่เมื่อวานนี่เดะ
บัดสุดท้ายก็แม่นสุดท้ายอีหลีนี่แหม
อืม เออ
มาเช้าก็เลยได้
หมายถึงว่า
เนาะ
ให้หมอรวยมามันสิท่วมฝันตลอด
จั่งว่ามันเป็นจั่งใดซั้นเดะวะ
พื้นมากก็บ่ค่อยท่วมมาแม่
มันสิแม่นดวงดวงหมอรวยนี่ดึงใส่บุมันสิแม่น FC รวยนี่ดึงแม่นบ่
เอาเฮาเว้ากันแต่มื้อแรกก็ได้ล่ะแม่เฮาว่าอั่นแม่ไผ
สิมีผู้ดึงว่ะ
เอ่อหมอรวยมาซอยแต่ว่ามีคนทายเจ้าว่ามีคนมาซอยเจ้า
อืมสิมีผู้อั่นมาดึงขึ้น อืม
มาซอยเนาะ
สิมาช่วยเหลือ
โอ้ข่อยก็เลยบอกกับเจ้าว่าอั่นข่อยนี่ล่ะแม่ไผมาซอยเจ้าบ่มีไผดอกว่าซั่นดอก
สิมี สิมีคนบุญมาช่วยเหลือ
โอ้สาธุอืม
เส้นบ่ขาดดอกว่าจั่งซี้
ติ
แม่น
อันนี้ฝันหรือคนหมอหมอแม่
บ่ตั้งแต่เราเว้ากันพู้นล่ะ
นั่นล่ะหมายถึงว่าหมอหมอท่วงบ่
บ่มาท้วง
ขอท่วงมาได้ก่อน
ท้วงว่าเส้นบ่ขาดดอกสิมีผู้ช่วยเหลือ
กูซอยเหลือ
อืม สิมีผู้สงสารอยู่ว่าจั่งซี้ล่ะ
อืมเขาสิมาซอย
อืมสิมีผู้มาช่วย
ครับแม่ไพ่ก็เลยมาพอมารวยเนาะ
อืมนี่ล่ะก็เลยพ้อ
ก็เลยบอกกันว่าข่อยนะแม่ไพ่เจ้าอย่าไปคิดมากว่าซั่นดอก
อืมก็ได้เว้ากันแต่ที่แรก
อืม ครับข่อยเลยพาเจ้า เจ้าฟันแม่นๆโลด FC บ่ลืมเจ้าดอก
โอ้หมอรวยสิหมอรวยสิพารวยซั้นดอกว่า
อืม FC เพิ่นได้บ่ลืมดอก อัน64เป็นหยังมันเพราะว่าแม่ไพ่ก็บ่ได้ให้เขาตอนนี้มาหลายงวดเนาะ
ค่ะ
เขาก็ร้อยเอาผู้เดียวก็สิแหม่
ว่าอย่าว่าหลายมันจะบอกซุเที่ยได้เห็นแต่ว่าบ่บ่โทมกัน
บอกอยู่บ่ได้บ่ท่วมกันเนาะ
อันนี้อันนี้โอ๊ย
เพราะว่าบ่ได้แม่ไพ่ก็บ่แพงดอก
อันนี้เดี๋ยวมันถึกสามตัวนั่นเนาะ
เนาะแม่นอยู่ยาย
646นี่มึง
นั้นทำไมเป็น 646เนาะ
เรียกแม่นว่ะ
เอาวันนี้ให้แตกเด้อนะครับ
มันสิวนสามตัวอีหลีบ่วะเด็ก
ไปแมวไปเสี่ยงเนาะแม่เนาะเสี่ยงให้เด้อ
สิเสี่ยงสิเอาไปเสี่ยงเด้นี่
ครับครับ
เพราะว่าเขียนแต่ว่าเอาเขียนไว้แต่เมื่อคืนนี้แล้ว
อืม ครับแม่ไพ่เราก็
เดี๋ยวสิเสี่ยงสิเสี่ยงใส่วันศีล
ก็มั่นใจเติบเนาะ
ค่ะ
คิดว่าเป็นผู้เก่าเป็นผีหน้าผู้เก่าล่ะ
ผู้เก่าแต่ว่าบ่เห็นตนโตแหมได้ยินแต่เสียง
ค่ะ
เอิ้นใส่
เสียงใหญ่ๆเนาะ
เสียงใหญ่ๆเสียงใหญ่ๆผู้ใหญ่ๆ
นี่ยินยายว่าเพิ่นแปลงอะไรเด้เนาะเป็นคนหนุ่มก็ได้เป็นคนแก่ก็ได้เนาะ
เป็นเป็นคนหนุ่มก็ได้เป็น เพราะว่ามันเป็นคนผู้เก่า
ฟังฟังเสียง
เป็นคนหนุ่มก็ได้ เป็นคนแก่ก็ได้เฮ็ดให้เราหล่อๆให้เราหลงก็ได้เพิ่นสิอยากหยอกจั่งซี้นะอยากหยอกไปนำจั่งซี้แม่น
อื ม คนผู้นี้ อืม
มันมันสิแม่นคนผู้เก่าอยู่เดะ
ครับเที่ยวหนึงก็เอาปลามาให้เนาะ
แม่นถึงเอาปลามาให้
เอาปลามาให้ก็ว่าปลาหาตัว
อืม
เฮาก็ซื้อโพด
57มันก็มาออกอะไรล่ะ
อืม ปลาคอมันเป็นหกก็ได้นะ
เออ 56มันมาออก56
ครับเพราะว่าปลาคอเด้
โอ๊ย
อ่าเพราะว่าบางที่ก็ตีบ่แตกกับพี่น้องตีซอยเด้อนะครับ
มันเสียดายแรงหลาย
ค่ะ
มาเลิกกับกันไว้จะน้อยเนี่ยเพราะว่าแปดสองตัวก็เรียกกันแปดสองนำนะครับก็ถ้าพี่น้องมักขึ้นมาเลยก็ลองเอานะครับบ่มักก็
อืม อืม แม่น
ถ้าฟัง
อันนี้เลขเลขสิเสี่ยงเดะนี่
ถ้าฟังเด็กเสียงเนาะ
ค่ะ
แม่นถ้าฟังเลขเสี่ยง
โอ้ขอบคุณแม่ไพ่หลายเด้อนะครับ FC ผู้ใด
จ้ามายามใดก็ฝันยามนั้น
มีโชคมีชัยเนาะ อย่าลืมแม่ไพ่เด้อนะครับเพิ่นก็ดูแลสามีที่ป่วย
จ้า อืม
หมอรวยก็พยายาม
เพิ่นยายหมานดีใจจนว่าไห้ว่าเพิ่นบ่เคยเห็นเมียถูกเลข
ตามให้ตลอด ทั้งบนทั้งล่างเด้อ
บนล่างเนาะ
เพิ่นว่าแม่ไปหมานเพิ่นสิเรียกทั้งบนทั้งล่างไห้ไห้สองเที่ยแล้วเด้
โอ้ยแต่จะสงสารเนาะ
เอาเลาให้
เจ้
สอนให้ฟังตั้งแต่ยามเช้าก็ไห้แหม
แล้วบ่ ให้แล้วยกหนึ่งแล้ว
ยกแต่ยามมื้อเช้าแหมสิดีใจ
อ๋อเนาะ
อือฮึ
พะนะเจ้าเป็นหยังข้อย
เนาะ
เอาว่าดีใจก็ให้
ดีใจพะนะ
เราลำบากเนาะ
เสียใจก็ให้ล่ะ
เลาว่าเลาไปบ่ได้เลา
เลา
ไปบ่ได้
ลำบาก
เลาเหลือ
ญาติเมียลำบาก
เลาเหลือใจเลา
เมียมีโชคก็เออดีใจนะเมียสินะ
ว่าเมียลำบากแล้วไปนาก็ไปรกหญ้าผู้เดียวล่ะเลาน่ะ
มันจะไปลกกับเมียมันหลายคน
เลาเลยดีใจ
มันหลายติหญ้า
หลาย
อย่าไปรกมันหลาย
หลายเติบ
หญ้าหลายกว่าเขา
รกบ่ไหวติ
หาหลายก็เขาโอ้ซุมนั้นงามคักเด้อเดี๋ยวนี้
เจ๊ย่ำเลยบ่
งามแล้วบ่
เปี้ยเพียงคอ
อิหยังหญ้า
บ่เข้า
เด้
ซุมสองห้องนั่นเด้บ่ว่าซุมอัน
โอ้บ่เป็นไห้นั่นเนาะ
ให้นั่นมันก็คือกันละเพียงคอกันหญ้าอัน หญ้าเพียงคอเลย
อืม
ก็บ่ได้กล้าว่าเห็นแล้วนะเห็นกับตาแล้ว
หญ้าหญ้าหลาย
บ้านปุ๋ยไทยแฮงอันอันหญ้าหยังหญ้าหาง
หว่านปุ๋ยก็หว่านใส่หญ้าให้มันงามแหล้วเจ้า
มันยาวเป็นเขี้ยมันพืชไปเลยแม่นว้
อันมันเป็นหญ้า
ติ
านะเจ้
หางหนูซะได้บุคือว่าหญ้าหางหนูนี่มันสิขึ้นกว่าเขาพุ่นเด้
เนาะโอ้ เออเออ แม่นแม่นใหญ่ดิ
ถ้าว่ามันสิดำปืบๆจังหางมัน
เจ้
นั่น
โอ๊ยดอก ดอกอั่น
อืม
หญ้าดำดำอะ
เออ อันคือหางหนูนะ
เดี๋ยวเพิ่นให้หางหนูใหญ่
มันสิสูงกว่าเขาเดะนี่
เอาสำหรับขอบคุณแม่ไพ่หลายเด้อนะครับ
ค่ะ
จ้า
ให้ FC โชว์มันน้องวันนี้เดี๋ยวแม่เอาไปเสี่ยงวันศีลให้ได้เงินได้ทองเนี่ยได้โลด
จ้า ได้งวดนี้
ค่ะ
แม่ไพ่อย่าไปคิดหลายให้ได้เงินได้ทองคือได้เนาะ
ก็ให้ เออให้ได้มาใส่นำ
ค่ะ
อืม
มื้อนี้เออไปเสียงวดรถเหรอ
ครับผม เจ้โอ้มีเงินใส่นะแม่เนาะ
จ้า อืม
อ่าบ่รวยก็สิแบ่งให้ใส่เด้อนะครับ พี่น้อง FC ผู้ใดชมมาเลยลืมแม่ไพ่เด้อนะครับมาเลยขอเป็นสะพานบุญให้เพิ่นฝันแม่นๆเพิ่นก็บ่เคยแพงนะครับเพิ่นเห็นหน้ามารวยเพิ่นแพงมาได้เพิ่นก็ได้ให้นะ
จ้า
เพราะว่ามารวยผู้บอก
แพงบ่ได้เพราะว่า มันดวงสิเข้ากันแล้วล่ะซ่อมเบิ่งแล้ว
นะครับผม ครับผมเข้ากันตัว
จ้า
ค่ะ
กับมารวย
กับหมอรวยสิดวงสิ
เอาทีมมารวยไปได้ดอกนะครับ
ค่ะ
ดึงกันก็บ่รู้อืม
หาโชว์ๆกันมันสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ